โปสเตอร์ออกมาพร้อมหมดแล้วเริ่มเฉลยมาทีละคนแล้วว่าใครเล่นเป็นอะไรยังไง
โปสเตอร์ ทุกอย่างมาหมดแล้ว
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง เราจะได้ดูเมื่อไหร่
เหลืออีก ประมาณคนสองคนสามคน
อืม
ใช่ครับ
เราจะได้ดูเดือนหน้าผมวันที่26ครับผม
มันตื่นเต้นมั้ยเพราะหลายคนค่อนข้างคาดหวังอ่ะไบเบิ้ลก่อน
ตื่นเต้นมากเลยครับผมเพราะว่าคือเราทุกคนนะครับทุกคนแบบว่าเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากเลยรวมถึงนักแสดงน้องๆพี่ๆทุกคนที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ ทีมกล้องผู้กำกับเอยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเททุ่มใจมากแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีแล้วผมก็คิดว่าทุกคนพร้อมที่จะให้แฟนๆดูแล้วก็รับชมไปด้วยกันนะผม
ไบเบิ้ลพูดชัดเนอะ
ขอบคุณครับ
อย่าแซวน้อง
ไม่พูดชัดจริงๆตกใจเลยเนี่ย
ไปเรียนมา <laughs>
ไปเรียนมา
ไปเรียนมา
อ่ะแล้วด้วยความที่เจษเป็นน้องใหม่
น้องน้องเจดครับ
ยังไงบ้างพี่ไบเบิ้ลดูแลยังไงบ้างกับในวงการนี้
เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ
กับเส้นทางนี้พี่ไบเบิ้ลก็ดูแลยังไงบ้าง
มีสอนเราไหมคะ
อ๋อพี่ไบเบิ้ลเขาก็ดูแลเราอย่างดีครับเขาก็สอนว่าตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ห้องแต่ง
อืม
ไม่ใช่ขนาดนะทำไมถึงว่า
ตัวแต่ง
การแสดงอะไร acting ของความเป็นซีรีส์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็เหมือนกันแหละครับการแสดงก็
อืมมันไม่ได้ต่าง
คือการแสดงแหละเราก็
ใช่
สมัยเนี้ยปัจจุบันเนี้ยละครกับหนังกับซีรีส์ทุกอย่างอ่ะการแสดงมันเหมือนกันแล้วครับ
ใช่
ใช่แล้วก็เราก็แค่ศึกษาตัวละครแล้วก็เล่นไปตามบทบาทแล้วก็สนุกไปกับมันแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยเจอก็คือ เราแบบได้เจอ production ที่ ใช้ภาพแสงสีในการช่วยเราเล่าเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรื่อง4
อืม
Minutes อ่ะเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่า ดูหลังมอนิเตอร์แล้วมันว้าวอ่ะบางทีอ่ะ เราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันจะออกมาดีครับคิดว่ามันจะออก
อย่างต้องมาร่วมงานคู่กันอ่ะมันต้องปรับตัวกันยังไงบ้างเพราะว่าต่างคนก็ต่าง
มาเจอกันครั้งแรก
มาคน ละแนวอะไรเงี้ย
จริงๆก็ มีโอกาสได้เจอไบเบิ้ลก่อนหน้านี้เป็นปีๆแล้วครับก็คือคานิว่าเนี่ยแหละครับ
อืม ใช่
ใช่เขาเลี้ยงแมวเขาเลี้ยงแมวที่ดีเราเลี้ยงแมวมากเลย
ใช่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกัน
ใช่
เราจำได้
อืมอืมใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่ใช่ก็ได้เจอกันแล้วก็ได้รู้จักกันได้คุยกันบ้างครับแต่ว่า พอได้มาเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะก็ หลังจากนั้นก็คุยกันมากขึ้นเพราะว่าเราก็ทั้งเวิร์กช็อปด้วยกันอยู่กองมันก็มีแค่แบบเราสองคนซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้มารู้ว่าเออโชคดีที่แบบ
อืม ครับผม อืม
น้องชอบอะไรคล้ายๆเราแทบจะทุกอย่างเลยครับ
อืม
หลายๆอย่างเป็นแบบ สมมติว่าเรื่องแบบนาฬิกาเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยกับน้องเรื่องนั้นได้หมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบโอ้ ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าผมว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบอะไรเหมือนกันแต่ต้องมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างไบเบิ้ลอ่ะพอเรารู้ว่าต้องมาเป็นเจดแล้วพอได้ร่วมงานจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นอย่างที่เราคิดมั้ย
คือผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนเก่งครับผมเพราะด้วยโปรไฟล์ของเขาด้วย port ของเขา แล้วพอได้มาเวิร์กช็อปกับเขาครั้งแรกเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบ เอ้ยเขาของจริง
อ่ะยังไงยังไงยังไง
ของจริง ของจริงคือแบบว่าเวลาเราเวิร์กช็อปกับใครเนี่ยมันเป็นการคล้ายๆแบบว่า give and take แล้วก็เขาให้เยอะมากเลยผมรู้สึกว่าแบบผมรับรู้หรือว่า ใช่ครับเขาส่งให้เราเยอะเราผมรู้สึกว่าผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นซีนอะไรเราจะถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างแบบได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พอเรามาแบบเริ่มสนิทเราก็คุยกันได้ทุกอย่างครับผมคือพอเราแบบเปิดใจ
อืม
หลังจากที่เวิร์กช็อปหลังจากที่ ice breaking แล้ว ผมรู้สึกว่าผมถามเขาได้ทุกอย่างเลยผมเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตด้วยครับผม
อืมอย่างพอเรื่องราวโปรเจกต์เนี้ยมันผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วค่อยสะดุดอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้มันจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันมีความกดดันไหมกับความคาดหวังของคน
มาก
เออ
มากครับผม มันเป็นเรื่องที่สองของผมเองแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะเป็นนักแสดงนำ ผมก็รู้เลยว่าการเป็นนักแสดง นำเนี่ยมัน
เหนื่อยกว่าเยอะเลย
<laughs> เหนื่อยกว่าเยอะ ใช่ผมแล้วแบบคนดูจะอยู่กับเรา ไปตลอดอะคือแบบคนดูจะอยู่กับเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่าเรื่องเนี่ยเราจะต้อง
อืม
ผมแค่รู้สึกว่า เราต้องจริงใจกับมัน มากเลยผมแล้วผมรู้สึกว่า เราต้องเคลียร์กับobjective กับ motivation ของตัวละครแค่นั้นนะ
อืม
จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแบบเรื่องแรกแต่ว่ามันก็แค่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนนี้ตัวละครตัวนี้จะอยู่กับคนดูไปนานกว่าครับผม
อืม
อืมเรามีการจับมือกับพี่เจตไหมเพราะว่าเขาก็นำพร้อมกับเรา
ใช่ครับผมคือ เหมือนเรา
ก็เป็นเรื่องที่สองของผมเหมือนกันครับก็
แล้วคุณไปเล่นอะไรมาก่อนเรื่องแรกอะ
ตื่น
เรื่องที่สองคืออะไร คือการไบเบิ้ลจับมือพี่เจตยังไงบ้างเพราะว่าเราต้องเป็นคู่นำด้วยกันทั้งคู่
<laughs> พูดไปเลย
ผมว่ามันเป็นการแบบว่าทีมเวิร์กมากกว่าผมไม่ว่าไม่ได้มีใครนำใครคือแบบเราเดินทางไปด้วยกันเรา work กับมันไปด้วยกันมากกว่าผม
อืมพี่เจตแม้ประสบการณ์การละครเราก็เยอะแต่พอมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นแนวใหม่ๆเลย
ครับ จริงๆในทางการแสดงผมว่ามันเหมือนกันครับ
อืมอืม
เราก็เปลี่ยนไปตาม character ที่เรารับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในสิ่งที่เราไม่เคยเจอบางทีคือสมมุติว่าเราเล่นละคร มาตลอดอะไรเงี้ยครับเราอาจจะเจอนักแสดงบางคนที่เราเคยเจอแล้วหรือว่าวิธีการแสดงที่เราคุ้นชิน แต่ว่าพอมาเล่นกับ Be On Cloud มาเล่นกับไบเบิ้ลอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นการแสดงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คือค่อนข้างจะ ผมอยากจะชมทาง Be On Cloud ว่าเขาแบบมีทัศนคติเกี่ยวกับการแสดงเกี่ยวกับการทำงานดีมากๆเพราะว่า คือ ต้องเล่นให้ดีต้องเล่นให้ได้ต้องเล่นให้เก่ง เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนของ Be On Cloud เป็นคนมีฝีมือหมด
อืม
แล้วก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็รักการแสดงทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะผมก็เซอร์ไพรส์มากว่านี่เรื่องที่สองเองครับ แล้วเล่นได้ขนาดเนี้ยผมว่าเก่งมากแล้วเรื่องที่สองผมอะผมยังพูดไม่รู้เรื่องเลยฮะ
เออพอพัฒนาเขาพูดไทยชัดนะ
ครับผม ใช่ไม่ได้
เนี่ยพูดไทยชัดมาก
ขนาดผมเป็นคนไทยผมยังพูดไม่ชัดเลยตอนนั้นน่ะ
เอ้า บทบาทนี้
ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าอยากชมน้องๆที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้คือในฐานะรุ่นพี่ที่เป็นแบบว่าผมต้องแบบรับเป็นนักแสดงนำแล้วเขามาเป็น
ต้อง
support cast ผมก็ไม่ได้เป็นห่วงหรอกแต่ว่าก็อยากให้แบบทุกคนทำงานเป็นทีม
พย
แล้วหลังจากที่ผมเห็นว่าน้องๆเนี่ยเขาจริงใจแล้วก็เขาใส่ใจไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปปั้นหุ่นผมรู้สึกแบบสบายใจมากเลยว่าแบบเอ้ยทีมมันดีเนี่ยมันดีมากเลยที่ทุกคนที่เขาเข้าร่วมโปรเจกต์เนี้ยเขาทุ่มเททุ่มใจ
อืม อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนเห็นในโปสเตอร์ทีเซอร์ว่ามันสุดยอดจริงๆ
อ่า
ใช่ครับผมทุกคนสามารถแบบว่าปั้นหุ่นเข้า character ได้ดีมากเลย
เพราะหลายคนมองจากโปสเตอร์แล้วไม่สามารถเดารู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงให้ไบเบิ้ล
ใช่ครับใช่
spoil นิดนึงที่ไม่โดนหักเงิน ยังไง
4 นาทีนะครับผมเป็นเรื่องที่ สนุกมาก
มันเกี่ยวกับอะไรก่อนนิดนึง
ผมแสดงเรื่องนี้ครับผม พี่เจษก็แสดงเรื่องนี้ครับผมเราเล่นเป็นตัวละครที่น่าสนใจในเรื่องนี้
สุดท้ายแล้วหลายคนจับตา NC
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็น Be On Cloud เขาเล่นจริงไม่ได้เสมือนจริงแต่เล่นจริงยังไงบ้าง
อืม อืม ผมรู้สึกว่าของเราเป็นเรื่องแรกไม่ใช่เรื่องแรกขอโทษดิของเราอาจจะเป็น เรื่องที่ใช้สิ่งเนี้ยที่ซึ่งเกิดขึ้นทุกวันในโลกจริงเนี่ยมาเล่าเรื่องดำเนินเรื่องครับผม ประมาณนี้
พี่เจ
ครับ
NC เป็นยังไง
เราก็มองเป็นการแสดงครับแล้วก็จริงๆแล้ว ผมว่า NC อยู่ในจุดที่เหมาะสมและถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของ
อืม
safety อะไรต่างๆคือทำ Be On Cloud ก็ทำให้เราเต็มที่ทำให้เรารู้สึกแบบ comfort ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ จริงๆจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยถ่ายไปหมดแล้ว
อืมใช่ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นหนึ่งในการแสดงที
อืม่
โอเคเราอาจจะไม่เคยได้ทำในละครแต่พอมาทำงี้เราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอีก step หนึ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ไม่ได้มองว่ามันเป็น NC หรือมันเป็นอะไรผมว่ามันก็เป็นการแสดง เหมือนกันนั่นแหละ
สวมบทใช่ เพราะฉะนั้นผมขอฝากอีกนิดนึงครับผมว่าเห็นในทวิตว่ามีคนงงกับ Sultrier เวอร์ชั
อ่า
อ่า
นที่แบบเอาเป็นว่าแบบเวอร์ชันร้อนแรงมากขึ้นครับผมก็มันเป็นสามพยางค์นะครับผม Sultrier
Sultrier
Sultrier ใช่ครับผม
Sultrier
ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ทุกคนสามารถจะรับชมแบบร้อนแรงได้ครับผม
เหรออ๋อมีหลายอ๋อมีสองเวอร์ชัน
ครับผม ใช่ครับผม
มีเวอร์ชันที่ จะอยู่ในทีวีครับก็คือจะเป็นของช่องวัน
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็ในแอปวิวอันเนี้ยคือเวอร์ชันที่ไบเบิ้ลบอกก็คือ
ใช่ครับ
Sultrier
ใช่ครับผม
ก็เป็น ใช้คำว่าอะไรอ่ะจะมีบางฉากที่ไม่มีในทีวีแล้วกัน
เวอร์ชันที่ ครับผม
แน่นอน
เวอร์ชันที่ไม่ได้ถูกตัดแบบตัดเพื่อทีวีครับผม
แน่นอน
หมอนน่าจะจิกไม่พอเพราะร้อนแรง <laughs> ฝากก่อนจะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ครับ 4 Minutes จะได้ดูวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับผมก็ On air เวลา
อาจจะค่อยแจ้งทีก็ได้
5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่า
อ่าครับผม
เออ
<laughs> แต่ว่า26 26 ชัวร์ๆครับ ก็เราถ่ายทำกันไปเหลืออีกประมาณ 2-3 คิวก็ปิดกล้องแล้วครับ
อืมใช่ครับผม
ก็ทุกคนเต็มที่มากๆ อย่างที่ผมบอกทั้งนักแสดงทีมงานแล้วก็อะไรต่างๆนานาคือค่อนข้างจะแบบ ตื่นตาตื่นใจสำหรับผมมากๆเลย แล้วก็เราดีใจมากๆที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ที่ได้ทำงานกับไบเบิ้ลแล้วก็ น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนด้วยครับผมก็ฝาก4 Minutes ด้วยครับ 26 กรกฎาคมครับ
ครับผมขออนุญาตฝากเป็นภาษาอังกฤษเนาะสำหรับ Interfan guys, don't forget 4 Minutes will be out next month on the 26th. You can watch it on channel 131 or Viu, the streaming platform, for the sultrier version. We all worked very hard. Jade and I, we put our hearts into this, and so did the team and all the other co-stars and other supporting cast. So we would love your support, guys. So don't forget to check it out next month.
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ